สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบนะคะกับรายการ Unseen in Box ค่ะ
Unseen in Box ค่ะ
รายการที่เรานะคะจะมาแกะกล่องเครื่องมือวิทยาศาสตร์ค่ะ ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ วันนี้นะคะศินรัตน์นะคะ ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ และเราอยู่กับน้องเชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชอรี่ณัฐนิตค่ะ วันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ค่ะ
น้องเชอคะ แล้ววันนี้ค่ะ เราอยู่กับเครื่องอะไรอะคะ
อย่างที่เราเห็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Vacuum Oven นะคะ หรือว่าตู้อบสุญญากาศของผลิตภัณฑ์แบรนด์ Binder นะคะ จากประเทศเยอรมนีค่ะ อย่างตัวที่เรานำมาวันนี้จะเป็นรุ่น
ค่ะ
VD 23 นะคะ เป็นตัวเล็กสุดของตัว Vacuum Oven ของ Binder ค่ะ
อ๋อน้องเชอคะแล้ว Vacuum Oven นะคะมันต่างจาก oven ธรรมดายังไงบ้างอะคะ
ตัว Vacuum Oven นะคะ อย่างชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นตู้อบสุญญากาศ เขาจะแตกต่างจากตัวตู้อบที่เราเห็นในห้องปฏิบัติการทั่วไปนะคะ อย่าง oven ที่เราเห็นในห้องปฏิบัติการทั่วไปนะคะพี่สิเขาก็จะอาศัยให้ลมร้อนเอาไปให้ความร้อนกับตัวอย่างถูกไหมคะ
ค่ะ อื
แต่อย่าง
มค่ะ
Vacuum Oven เนี่ยเขาก็จะให้ความร้อนกับตัวอย่างผ่านทางชั้นวาง เป็นการนำความร้อนผ่านทางชั้นวางไปให้ตัวอย่างอีกทีนึง
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรบ้างที่ทำให้ตัว Vacuum Oven เนี่ยมันแตกต่างจากตัว oven ปกติที่เราใช้กันนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ แดนมาแล้วนะคะ
ตาแด
ตู้ Vacuum Oven ของเรา
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเลย
เนี่ยค่ะ น้องเชอคะพอดีพี่เห็นมันมีกระจกตัวเนี้ยค่ะมันต่างจากตัว oven ธรรมดายังไงบ้างคะแล้วมันแค่ดูตัวอย่างเฉยๆเหรอคะ
อย่างตัวกระจกด้านหน้าของตัว Vacuum Oven นะคะ หลักๆเลยเนี่ยเขาก็ทำมาเพื่อให้เราดูตัวอย่างภายในระหว่างการอบเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่าตัวกระจกเนี่ยเขาจะมีความพิเศษมากกว่านั้นอีกนะคะ
อืมค่ะ
นอกจากตัวกระจกเนี่ยทำจากตัว
อืม
Safety Glass แล้วเป็นกระจกนิรภัยแล้วนะคะ
ค่ะ
บริเวณประตูกระจกเนี่ยเขาจะมีตัวสปริงบริเวณประตูกระจกด้วย
อืม
สปริงเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่า
ค่ะ
อย่างตัว Vacuum Oven เนี่ยบางทีเราอบพวกสารเคมีหรือสารที่อาจจะทำให้เกิดการระเบิดได้เนี่ยเพราะฉะนั้นตัวสปริงกระจกเนี่ยในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเกิด explosion หรือเกิดระเบิดขึ้นภายในเนี่ยตัวความดันที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะดันบริเวณสปริงก่อนทำให้เกิดช่องว่างบริเวณประตู
อือฮึ ค่ะ อืม
เพื่อเป็นการ release pressure ออกมาก่อน ป้องกันไม่ให้ประตูเนี่ยมันเด้งออกมาเป็นการ
ค่ะ
save ผู้ปฏิบัติงานเองด้วยค่ะ
อืมมันดีมากเลยนะคะ เนี่ยมันมีระบบ safety เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งด้วยเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อุ๊ยแล้วเนี้ยค่ะน้องเชอมันพี่เห็น control มันก็คล้ายๆกับตัว oven ธรรมดาค่ะ
ใช่ถ้าท่านไหนเคยมี oven ที่เป็นของ Binder นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตัว control เขาจะเป็นลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยเนาะ นอกจากนี้เนี่ยแต่ว่าตัวของ Vacuum Oven เนี่ย นอกจากเขาสามารถเซตตัว temperature ตัวอุณหภูมิได้แล้วเหมือน oven ปกติเนี่ย
ค่ะ
อย่างตัว Vacuum Oven ก็จะได้ตั้งแต่ อุณหภูมิห้องบวก 9 องศาไปจนถึง 220 องศานะคะสำหรับรุ่น
ค่ะ
VD เนาะนอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวนี้ค่ะ
อา
นอกจากเขาจะเซตตัวอุณหภูมิได้แล้วเขายังเซตตัวความดันได้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่า
อา
ตัว Vacuum Oven มันจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับความดันด้วยเนาะซึ่งตัวนี้สามารถเซตได้ตั้งแต่
อาใช่ค่ะ
0 จนถึง 1,100 มิลลิบาร์เลย ก็คือตั้งแต่ที่เป็นสุญญากาศไปจนถึงสภาวะปกติเลย
อ๋อ อืมค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวตู้ข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรมาให้บ้าง ตาแดนมีอะไรมาบ้างเอ่ย
นี่ค่ะ
อันแรกเลยก็จะเป็นคู่มือนะคะ คู่มือของตัวเครื่องนะคะ อันต่อมาก็คือจะเป็นสายไฟนะคะ
นี่
ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ไฟบ้านปกตินะคะ 220 โวลต์นะคะ แล้วก็อันต่อมาที่เราเห็นเลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัว expansion rack หรือชั้นวางนะคะ ซึ่งอย่างที่เชอบอกอย่างที่เห็นนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวชั้นวางเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นแผ่นเรียบเนาะ จะต่างกับตัวชั้นวางของตัวโอเว่นปกติที่จะมีลักษณะเป็นตะแกรง
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะตัวตู้อบสุญญากาศนะคะ เขาจะอาศัยหลักการการนำความร้อนผ่านชั้นวางไปให้กับตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าภายในตัวตู้เนี่ยพอเป็นสุญญากาศแล้วมันจะไม่มีลมในการช่วยหมุนเวียนอากาศนะคะ
อืมอุ๊ยมีอันนี้อีกอันหนึ่งค่ะน้องเชอมันคืออะไรอะคะ
อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่มาพร้อมตู้นะคะ ก็คือจะเป็นพวกถ้าอย่างที่เห็นก็จะเป็นพวกลักษณะที่เป็นข้อต่อต่างๆนะคะ ซึ่งพวกข้อต่อพวกนี้ก็จะใช้สำหรับต่อกับตัว vacuum pump ค่ะ
อ้าวน้องเชอคะแล้วไหน Vacuum Pump อะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า vacuum pump อยู่ไหน
ไปค่ะแต
ตึดึง
ง
ตัวนี้เลยค่ะ ตัว vacuum pump ที่จะเอามาใช้กับตัว vacuum oven นะคะ อย่างตัวที่เราเอามาโชว์ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นของแบรนด์ KNF ประเทศเยอรมันนะคะ นี่เลย
ค่ะน้องเชอคะแล้ว Vacuum Pump อะค่ะมันต้องมีการเลือกยังไงบ้างคะถึงจะใช้คู่กับตัวตู้นี้ได้เลยอะค่ะ
อย่างตัว vacuum pump นะคะ เวลาเราจะเลือกใช้คู่กับตู้เนี่ย จริงๆก็เลือกหลักๆเลย อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าตู้เราเนี่ยมีขนาดไซส์เท่าไหร่นะคะอย่างตัวเนี้ยเป็น
ค่ะ
VD 23 ก็คือจะประมาณ 23 ลิตรหรือถ้าอย่าง
อาค่ะ
Binder ก็จะมี 56 กับ 115 ก็จะเป็น 56 ลิตรกับ 115 ลิตรนะคะ
อืมค่ะ
เราก็ต้องเลือก flow rate ของตัวปั๊มเนี่ยให้เหมาะกับตัวขนาดตู้ที่เราจะนำมาใช้ กับอีกอันนึงเลยก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าแอปพลิเคชันที่จะใช้เนี่ยอยากจะให้ลง
ค่ะ
สุญญากาศลงไปต่ำถึงกี่มิลลิบาร์เราก็ต้องเลือกปั๊มให้ความสามารถของปั๊มเนี่ยสามารถทำลงไปได้ตามที่เราต้องการค่ะ
อืม อ๋อ ก็คือเลือกจากในส่วนของตัว flow rate ถูกไหมคะ กับตัว
ค่ะ
pressure หรือว่าตัว vacuum ที่เราต้องการใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
อืมค่ะเออน้องเชอคะแล้วพี่สงสัยนิดหนึ่งค่ะ อย่างตัว vacuum oven กับตัว vacuum pump เงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันสามารถใช้กับงานอะไรอย่างได้อีกไหมคะ
แอปพลิเคชันที่เราใช้หลักๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่หนึ่งเลยก็คือพวกอาจจะเป็นพวกสารเคมีหรือว่าสารอะไรก็ตามที่ไม่ต้องการให้มีออกซิเจนเนื่องจากบางทีแล้วบางสารเนี่ยถ้าเกิดมีอบที่อุณหภูมิสูงแล้วมีออกซิเจนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการระเบิดได้พวกสารพวกนี้อาจจะเป็นพวกงานที่เป็นพวกโพลิเมอร์ยางงานสีอุตสาหกรรมสีอะไรพวกนี้ค่ะก็จะใช้ตัว Vacuum Oven เช่นกันนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นพวกงานอาหารหรือว่างานยาที่ไม่ต้องการใช้อุณหภูมิสูงกับตัวอย่างนะคะหรือว่าอย่าง
ค่ะ อาค่ะ อาค่ะ ค่ะงาน Polymer ยา อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
งานยาบางงานเนี่ยถ้าแบบอุณหภูมิสูงมากๆ พวกสารสำคัญต่างๆ อาจจะ degrade ได้ หรือโดนความร้อนอาจจะทำให้สารเสื่อมสลายได้
ค่ะ
พวกนี้นะคะก็จะเลือกใช้เป็น vacuum pump เพื่อใช้อุณหภูมิที่ลดลงในการให้ความร้อนกับตัวอย่างค่ะ
อืม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องเชอร์มากๆเลยนะคะที่พาตัว Vacuum Oven นะคะแล้วก็ Vacuum Pump นะคะมาโชว์ให้เราในวันนี้นะคะหวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับความรู้ไปกับเรานะคะและก่อนจากกันนะคะก็จะต้องขอฝากนะคะให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะคะเพจ DKSH Technology นะคะเพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารและก็งานกิจกรรมต่างๆของบริษัทนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะค่ะ
สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย